ในปีพุทธศักราช 2521 ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนน้ำมัน รัฐบาลในขณะนั้นได้ออกพรบการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยขึ้น โดยให้เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม ปี 2521 เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมัน และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์กรระดับประเทศที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในครั้งนั้น นั่นก็คือการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ปัจจุบัน ปตท.เป็นบริษัทด้านพลังงานของไทย ประกอบธุรกิจก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปิโตรเลียมครบวงจร และธุรกิจปิโตรเคมีที่เน้นการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก รวมทั้งธุรกิจต่อเนื่อง มีบริษัทในเครือจำนวนมาก จากความมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องของปตท.ทำให้บริษัทติด1ใน100บริษัทขนาดใหญ่ของโลก และการขยายขีดความสามารถ จนเป็นองค์กรของคนไทยในเวทีโลก จนกระทั่งมาถึงวิกฤตโควิด -19 ปตท.ยังอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมา ผ่านโครงการลมหายใจเดียวกัน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างครบวงจร โดยไม่ละทิ้งภารกิจหลักเพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงาน และในปี 2566 นี้ เป็นปีที่ปตท.ครบ 45 ปี ปตท.ยังคงมุ่งมั่น เติบโตทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ผ่านการพัฒนาธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต และการก้าวสู่ธุรกิจใหม่ที่ไกลกว่าพลังงาน อาทิ การขยายการลงทุนในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร EV Value Chain การลงทุนกลุ่มธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพ ทั้งการจัดตั้งโรงงานผลิตอาหารโปรตีนจากพืชครบวงจร และเดินสายการผลิตภายในปีนี้ รวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ที่พร้อมจำหน่ายเชิงพาณิชย์ พร้อมส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทย ปตท.ยังคงยืนหยัดเคียงข้างคนไทยทุกคน เป็นองค์กรสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ และมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยทุกคนอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมร่วมกับคนไทยจุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพื่อส่งมอบความสุขให้กันและกัน และมุ่งสู่อนาคตร่วมกันกับสังคมไทยต่อไป 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต